ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะก็ได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบการแก้ไขปัญหาวางระบบท่อประปาค่ะเผยถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาระยะสั้นนะคะพร้อมต่อยอดในการจัดตั้งงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาระยะยาวเพื่อลดผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ ที่เขื่อนบ้านไบตำบลบุดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลานายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้ลงพื้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติและเขื่อนบ้านไบร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบการแก้ไขปัญหาการวางระบบท่อประปาจากอ่างเก็บน้ำถึงโรงเรียนตชด.เฉลิมพระเกียรติบ้านไบพร้อมทั้งตรวจติดตามระดับน้ำในเขื่อนตะโลมาโกทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเผยถึงการตรวจพื้นที่ในครั้งนี้นะคะว่าจริงๆแล้วทางโรงเรียนได้มีการสร้างระบบไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่มีต้นทุนทางด้านของการผลิตน้ำทำประปาภายในโรงเรียนเลยหันมาใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำบ้านไบซึ่งในโครงการพระราชดำริอยู่ในพื้นที่ของตำบลบูดีใกล้กับโรงเรียนแต่เนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำในขณะนี้ชาวบ้านใช้อุปโภคบริโภคจำนวนมากทำให้ บางส่วนนะคะได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากหน้าแล้งในส่วนของโรงเรียนตชด.ไม่เพียงพอที่จะใช้น้ำดังกล่าวค่ะจากการลงพื้นที่นะคะก็ได้มีข้อสรุปในระยะสั้นทางโยธาจะมีการวางท่อตรงจากอ่างเก็บน้ำบ้านไบไปสู่ระบบประปาของโรงเรียนก่อนโดยทางโยธาร่วมกับเทศบาลบุดีค่ะก็จะมีการเขียนแบบและคาดว่าจะใช้งบประมาณภัยแล้งในปีนี้เพื่อบรรเทาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในส่วนของระยะยาวนั้นทางชลประทานจังหวัดยะลาจะได้มีการจัดทำถังเก็บน้ำเอาไว้2แห่งเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณการเก็บน้ำให้เพียงพอและนอกจากอ่างเก็บน้ำแล้วเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในระยะยาวในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ต่อไปอีกด้วยค่ะ